กับน้ำจิ้มซีฟู้ด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมัดสุขุสุคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทั้งต่างประเทศมาค่ะ พามากินหอยนางรมตัวใหญ่ๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปั้นเองแซ่บๆนะคะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าซีฟู้ดหรือยังพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวานจัดจ้านถูกใจแห้งนะคะมุเจ้า อืม เอาพี่น้อง เป็นน้ำมันเปิดไว้โดนบ่หือมันคือเหี่ยวลงว่ะแต่แหมบแต่แหมบลงที่จริงมันอวบอิ่มกว่านี้เลยมุเจ้าค่ะเออพี่นะ เอาตัวนี้ท่านได้เอาอันนี้มันออกเออเอานี่เบิ่งตัวนี้นี่มันที่เป็นเด้งๆแบบนี้สิ เด้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้องคะอวบแห้งใหญ่แห้งโอ้ โอ้พี่น้อง <laughs> ล่มทอหอยหอยรีบเมิดหรอบัดนี้มื้อเจ้าเอ้ย ตัวใหญ่ๆนี่ก่อน มาค่ะ ตัวนี้ไปเลยเด้งๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เออ เนี่ยโอ้ยขันสิถ่ายคลิปมากเลยพี่น้อง จักเสียงยังเป็นเสียงยังเออ อืม อืม แซ่บ โอ้ยพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บแห้ง
这个地方在你们就是
ต้องไปปะทะกันกับ กุ้งสด คือแซ่บคักน้ำจิ้มอ่ะ
我
อืม หยอดส้มเสือครับ อืม เป็นแบบเสียดายน้ำจิ้ม เดี๋ยวได้พี่น้อง ตักใส่นี่เนาะมันจังแซ่บเนาะ พี่น้องกินจังสิก็แซ่บคักเด้อมั้ยเจ้าค่ะ อืมเพื่อ โอ้ยแซ่บ ส้มเสืออยู่แก้ว น้ำจิ้ม บอกเลยว่าแซ่บแฮง
Normal ของ
อื้อหือ ตัวนี้ข้างไปก็จม <laughs> หอยอร่อยเลยเนี่ย แต่อีตุนแต่อีแม่ พี่น้อง ผมไม่อีกสองตัวเพื่อน พี่น้อง จับทำให้ อืมมีอีกตัวหนึ่งพี่ ตอนนี้ยังเป็นขาสวงเป็นแบบอืม กำลังแสบ <laughs> สำหรับพี่น้องขาแสบแห้งหอยนางรมนะคะวันนี้มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวที่แบบว่า ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบตัวแสบบ่แสบนะคะมันก็เป็นหอยสดนะพี่น้องเนี่ยมันอยู่ในกาบมันพี่น้อง บางเทื่อว่าได้มาดีว่างามแล้ว เปิดออกมาก็เป็นคือเห็นกับมีนะคะมุ้เจ้าค่ะเออละ มันก็ได้รุ่นพี่น้องอืม รุ้นเหมือนกับซื้อรวยเนี่ยแหละพี่น้องค่ะเออนั่นละ ดวงดีก็ได้กินแซ่บๆงามๆดวงบ่ดีคือวันนี้ค่ะที่ได้กินแบบนี้ <laughs> แต่ว่าก็ยังดีนะพี่น้องมันมีตัวใหญ่ๆแซ่บๆอยู่นะคะมุ้เจ้าค่ะเออขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้หอยนางรมแซ่บๆทำไมพูดเยอะจังเลยก็สิเว้าไป <laughs> เอาล่ะพี่น้อง เสียงอะไรนะคะพี่น้องคะเขาเจ้าต่อเติมบ้านว่าสิแล้วแต่อาทิตย์วังนั้นไม่แล้วนะคะเพิ่นก็เฮ็ดมาอีกแต่บ่เป็นหยังดอกพี่น้องมันก็ดังซ้ำนี่ล่ะดังบ่แห้งครับปานใดดอก ฝนก็สิตกนะคะ เช้ามาซักผ้าตากเรียบร้อยเก็บผ้าพี่น้องฝนสิตกวันนี้พ่อวันเก็บผ้าเขาไปแล้วฟ้าส่งแจงออกว่าซั่นอ้ายเป็นแนวนั้น นะคะผู้เจ้าค่ะ เออพี่น้องสละ สิไปแล้วสิไปนี่จากมุเจ้าแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะพี่น้อง ถ้าแซ่บอีหลี อันนี้แห้งแซ่บน้ำจิ้มแหมมันเฮ็ดแล้วใหม่ๆมื้อเช้านี่ตอนแรกน้ำมันติบ่มามันเลยฝ่าวไปเฮ็ดไว้ปั่นใส่ตู้เย็นไว้ ว่าสิเอาไว้ได้กิน ว่าซั่นว่า ละสดบักพริกมันหมดก่อนพี่น้องเสียดาย อืม ไปแล้วไปของแท้ ขอบคุณค่ะ